สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะวันนี้ครูกุ้งจะมาสอนเรื่องของสระอนะคะ สระอเป็นสระเสียงยาวนะคะ วิธีการเขียนสระอหรือตำแหน่งของการเขียนสระอนะคะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ไม่ว่าคำคำนั้นจะมีพยัญชนะต้น1ตัว2ตัวนะคะสระอก็ยังอยู่ในตำแหน่งของด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ เมื่อมีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะคำที่ผสมด้วยสระอนะคะถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะเราจะลดรูปสระอลงไปนะคะเวลาเขียนเราจะไม่เขียนรูปของสระอไปด้วยนะคะแต่เวลาอ่านเรายังต้องอ่านออกเสียงสระอเหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ว่าคำที่ผสมด้วยสระอนะคะถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาเขียนจะไม่ปรากฏรูปของสระอแต่เวลาอ่านเรายังคงต้องอ่านรูปของสระอเหมือนเดิมนะคะ วิธีการเขียนสระอนะคะง่ายมากเลยนะคะก็คือการเขียนออ่างนั่นเองสระอก็คือสัญลักษณ์ของสระอก็คือออ่างรูปของสระอคือออ่างนะคะไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านนะคะสะกดคำที่ผสมด้วยสระอกันนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอนะคะชุดที่1ก สะกดว่ากอ ก บ่อสะกดว่า บอ บไม้เอกบ่อ คลอสะกดว่า คลอคอรออคลอนะคะ อันนี้แบบฝึกอ่านชุดที่1นะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าคำนี้จะง่ายนะคะ1ไม่มีตัวสะกดนะคะมีวรรณยุกต์แค่คำเดียวนะคะ ต่อไปดูแบบฝึกอ่านชุดที่2แบบฝึกอ่านชุดที่2นะคะ จะมีพยัญชนะต้น2ตัวมีตัวสะกดแล้วก็มีวรรณยุกต์แล้วก็ตามด้วยคำที่มีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดด้วยนะคะ คำที่1คลอง สะกดว่าคอลอองอคลอง คล้องสะกดว่า คอลอองอคลอง ไม้โทคล้อง พร สะกดว่า พอรพรนะคะคำว่าพรมันเป็นคำที่มีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาเขียนครูกุ้งบอกแล้วว่าจะไม่เขียนสระอลงไปด้วยนะคะเป็นการลดรูปสระอแต่เวลาอ่านออกเสียงจะต้องออกเสียงสระอด้วยนะคะ ต่อไปชุดฝึกอ่านชุดต่อไปนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอ กันต่อนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแบบฝึกอ่านง่ายๆนะคะ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เด็กๆมา ฝึกอ่านกันนะคะ จอจอ ตอตอ ปอปอ ขอขอ สอสอ หอหอ งองอ ทอทอ ยอย นอนอ สอสอ คอคอ ตอตอไม่เอกต่อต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 อไม่โทต้อ ขออขอไม่โทข้อ หออหอไม่เอกหอ งอองอไม่โทงอ ลออลอไม่โทล้อ พออพอไม่เอกพ่อ ทออทอไม่เอกท่อ หอลออหลอ หอมออหมอไม่เอกหมอหอมออหมอไม่โทหม้อ จอองอจองตอองอตองขอองอของ นะคะแบบฝึกอ่านชุดนี้ เป็นคำง่ายๆนะคะต่อไปดูแบบฝึกอ่านต่อเนื่องจากชุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันนะคะ ทอองอทอง ปอมปอมไม่โทป้อม จอบจอบ ขอบขอบ ปลอมปลอม พลอยพลอย หอมอกหมอก คลอยคลอยไม่โทคล้อยดอกดอก จอกจอก หออัวหัว หออมหอมหัวหอม ลออมลอมไม่โทล้อม รออัวรัวไม่โทรั้วล้อมรั้ว นออีวอนิ้วไม่โทนิ้ว กอยกอยไม่โทก้อยนิ้วก้อย นอยน้อยไม่โทน้อยหอนออาหนาไม่เอกนา น้อยนาลอเอขอเลขสองอสองเลขสอง หอองอหอไม่โทห้อง นอนอนอน ห้องนอน กรออะกระ รออกอรอกกระรอก ดออกอดอก มอไอไม้ไม่โทไม้ ดอกไม้ ชออนอช้อนไม่โทช้อน สออมอสอไม่โทซ่อม ช้อนซ่อม กรออะกระ ปองอปอง ไม่จัตวาป๋อง ออมออม สออินอสิน กระป๋องออมสิน ทีนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกอ่านชุดนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้มีเฉพาะคำที่ผสมด้วยสระอเท่านั้น มีคำที่ผสมด้วยสระตัวอื่นนะคะ มาประสมกันเพื่อให้เกิดคำใหม่นะคะ เดี๋ยวเด็กมาฝึกอ่านคำที่เป็นประโยคที่มีคำผสมด้วยสระอนะคะ นักเรียนมาฝึกประโยค ฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระอนะคะ ฉันชอบกินมะละกอนะคะ ประโยคนี้มีคำว่าชอบกับคำว่ากอ คือคำที่ผสมด้วยสระอ น้องเอียงลำคอ ประโยคนี้ก็เช่นกันนะคะ มีคำว่าน้อง มีคำว่าคอนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอ ฉันมีหมอนสองใบนะคะ คำว่าหมอนกับคำว่าสองนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอ ต่อไปคำนี้นะคะ แรดมีนอ นะคะ ประโยคนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอเพียงแค่คำเดียวคือคำว่านอนะคะ พ่อล้อมคอกวัว ประโยคนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอถึง3คำด้วยกัน คือคำว่าพ่อ ล้อมคอกนะคะ พ่อล้อมคอกเป็นคำที่ผสมด้วยสระอนะคะ ดอกไม้ลอยอยู่ในโถแก้วนะคะ ประโยคนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอ2คำด้วยกัน คือคำว่าดอกคำว่าลอยนะคะ ต่อไปช้อนส้อมอยู่ข้างหม้อ ประโยคนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอ3คำนะคะ คือคำว่าช้อน คำว่าส้อม คำว่าหม้อนะคะ เด็กๆต้องเป็นคนฝึกสังเกตนะคะ เวลาเราสื่อสารในชีวิตประจำวัน เราพูดในชีวิตประจำวัน เราอ่านหนังสือ เราต้องสังเกตว่าคำคำนี้มันผสมด้วยสระอะไรนะคะ นอกจากนี้บางคำที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ สระอจะลดรูปลงไป ครูกุ้งมีคำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ 5 คำนะคะ เด็กๆลองมาดูกันนะ นี่คือตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอแล้วก็มี ตัวรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งคำว่ากร นะคะคำว่ากรเวลาเราอ่านสะกดคำเราจะต้องอ่านกอรกร คำที่สองคำว่าเกสร เวลาเราอ่านสะกดคำเราจะต้องอ่านกเอเก สอรสอน นะคะ คำที่สามวานอนนะคะวออาวานอรนอน นะคะ ส่วนคำที่สี่คนจร คอโอนอคนจอรจร ส่วนคำที่ห้า จราจรนะคะจออะจะรออาราจอรจรนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนจะไม่ปรากฏรูปสระอแต่เวลาเราอ่านจะปรากฏ เสียงของสระอด้วยนะคะเราอ่านสะกดคำจะ ออกเสียงสระอด้วยเด็กๆจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมเขียนรอเรือแต่เวลาครูกุ้งอ่าน เวลาครูกุ้งเขียนคำอ่านนะคะทำไมถึงเป็นตัวนอหนูมาสะกดด้านหลังหมดเลยเพราะว่ารอเรืออยู่ในมาตราแม่กนนะคะพอเราเขียนคำอ่านนะคะเราจะต้องเปลี่ยนตัวสะกดในคำอ่านให้มันตรงมาตรานะคะซึ่งตัวพยัญชนะที่ตรงมาตราแม่กนก็คือตัวนอหนูเพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่าน คำที่ สะกดด้วยมาตราแม่กนนะคะอาจจะไม่ใช่รอเรืออาจจะไม่ใช่ลอลิงอาจจะเป็นตัวอื่นที่อยู่ในมาตราแม่กน ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามเขียนคำอ่านแล้วเราจะต้องเปลี่ยนตัวสะกดในคำอ่านให้เป็นนอหนูทั้งหมดเลย